รีวิวบ้านสำหรับคนถึงฆาตและหมดอายุไข อยากได้หลังไหนจับจองกันได้เลย หลังแรกสไตล์คลาสสิกเน้นการตกแต่งที่หรูหราและอลังการ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางสะดวกสบาย วิญญาณมากมายต่างต้องการจะครอบครอง สร้างด้วยความประณีตแบบสุดขีดทำให้วิญญาณที่อาศัยภาคภูมิใจ เพราะดูมีฐานะและมั่งคั่ง เจ้าสัวต่างๆ เลยชื่นชอบสไตล์นี้ สไตล์โมเดิร์นออกแบบเรียบง่ายแต่เก๋ไก๋และทันสมัยแบบสุดๆ เน้นให้ตัวบ้านมีรูปทรงเป็นเหลี่ยมมุม ภายในบ้านจะค่อนข้างโปร่งสบาย โทนสีที่ใช้จะเป็นโทนสีสว่างสบายตา ส่วนมากวิญญาณที่เขาอยู่มาจะเป็นกลุ่มลูกค้าของวัยรุ่น สไตล์บ้านน็อกดาวน์เหมาะกับครอบครัวเล็ก ๆ และวิญญาณที่มีงบประมาณจำกัด ถึงจะมีขนาดเล็กแต่พื้นที่ใช้สอยข้างในก็ให้มาอย่างเพียงพอแน่นอน ข้อดีคือราคาถูกสร้างเองได้ขนย้ายสะดวก แต่ข้อจำกัดคืออายุการใช้งานจะไม่ยาวนานมาก ถ้ามี plan ว่าจะยังไม่รีบไปเกิดใหม่ ไม่แนะนำให้ใช้บ้านสไตล์นี้นะครับ สไตล์ไทยประยุกต์เน้นการออกแบบพื้นฐานจากบ้านทรงไทย พร้อมใส่ความทันสมัยเข้าไปในบางจุด จะดีไซน์เป็นรูปทรงหน้าจั่วสูง วัสดุจะเน้นการใช้ไม้ เพื่อให้ผู้ที่อยู่อาศัยด้านในได้กลิ่นอายของเรือนไทยในอดีต บอกเลยว่าถูกจริตกับผู้ที่อยากอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติแบบสุดๆ บ้านที่กล่าวมาทั้งหมดสำหรับคนที่จากโลกนี้ไป